สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ กอมฟีน่าแอสตาแซนทินพลัส ช่วงอร่อยรอบโลก ชิมสุดยอดหอยนางรมย่างจากแดนอาทิตย์อุทัยห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่โอโมเตะซันโดช้อปปิ้งสตรีทที่เกาะมิยาจิมะอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์รวมไปถึงของอร่อยที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวก็คือหอยนางรมปิ้งสดๆนั่นเองครับ
ยังไงเนี่ย
คุณผู้ชมครับ รอบจานรอบโลกวันนี้เราพาคุณผู้ชมเฮ้ยคุณผู้ชม <laughs> ใจเย็นใจเย็นคุณผู้ชมเราอยู่ที่ ฮิโรชิมาคุณผู้ชมครับ เมืองทางตอนใต้ของญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับฮิโรชิมา
เราอยู่ที่เกาะอะไรเนี่ย
เป็นเจ้าของเกาะเกาะหนึ่งที่เป็นเกาะที่บริสุทธิ์มากชื่อว่าเกาะมิยาจิมะคุณผู้ชมครับ ข้ามเรือจากฝั่งมาประมาณสัก
15 นาทีไม่เกิน
โดยประมาณน้ำใสแจ๋วเลยฮะที่นี่มีศาลเจ้าที่บริสุทธิ์มากสร้างมาพันกว่าปีคนมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะครับบริสุทธิ์มากนะครับบริสุทธิ์ทำให้เจ้าสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งเติบโตแล้วก็รสชาติดีมาก
ว่าสะอาด
ครับนั่นก็คือเจ้าหอยนางรมนี่คุณผู้ชมครับ
กี้ลืมตอบเพราะมุ่งหน้าเข้ามาได้กลิ่นไหม้นี่แหละ
ครับนี่คือหอยนางรมของเกาะมิยาจิมะคุณผู้ชมครับมีการย่างแล้วก็ให้รับประทานกันดู
โอ้โห แต่นั้นไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนี้ทอดอันนั้นทอดอันนั้นแบบทอด
ไม่รู้หรอก หอยนางรมชุบแป้งทอดเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอแกหน่อยสองคน
ใช่ โอเค คุณผู้ชม ที่มิยาจิมะนี่จะมีร้านแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าหอยเนี่ยเป็นอาหารขึ้นชื่อของนักท่องเที่ยวฉะนั้นแล้วเขาจะมาปิ้งมาย่างหรือทำหลายๆอย่างทีเดียวฮะอยู่ในหน้าบะหมี่โซบะก็มีแต่หลักๆเราจะนักท่องเที่ยวจะนิยมทานแบบนี้นะครับเรียบร้อยประทานเสร็จแล้วนี่ฮะสองคนนั้นทานเสร็จก็เอาจานมาคืนกันนะฮะนี่เขาก็จะแงะให้เรียบร้อยเลยโ
นี่ไงเปิดละ น่าเสร็จละ โอ้ดิ้นดึกๆเลยยังดิ้นดึกๆอยู่เลย
อ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่เอเอาไป
ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โห
โอ้โห ใหญ่จัง คนโตตัวนี้ ให้ เหยาะนี่หน่อยใส่ไป
Thank you นี่ตัวเริ่มเทิมเลยหอยนางรมญี่ปุ่นฮะคุณผู้ชมสังเกตดูว่าสำหรับผมเนี่ยทานหอยนางรมมาทั่วโลกแล้วเขาแบ่งมันเป็นแค่2ชนิดแค่นั้นเองฮะแบบอ้วนกับแบบผอมแบบอ้วนก็คือตัวอ้วนๆที่มีครีมลักษณะนี้กับแบบผอมก็ตัวบางๆนะฮะบางๆเขาจะรสจัดหน่อยส่วนอ้วนๆก็จะมีครีม
เอโอ
เอ้ยดู เขาจัดการเอาเขาออกจากเปลือกมาเรียบร้อยแล้ว
เอโอ อย่างนิ่มอะฮะท่านผู้ชมแค่วางไปง่ายๆแค่นี้ก็จมไปแล้วเนี่ย้นิ่มมากเลย
โอ ดูฮะ
เนี่ย โอ้โหกลับไปติดใหม่เพราะความร้อน
นี่ ถ้ามันไม่ร้อนเราจะต้องซดอย่างคุณยุทธชอบสอนไว้ซดจากเปลือกชุบลงไปเลย
ต้องซดต้องซดต้องซดชน
ชนปัง
ร่วมสาบานแล้ว ว อร่อยมากเลยเขาไม่ให้ทำอะไรนอกจากใส่เลมอนลงไปนิดเดียวเอง
แค่นั้น
แค่นั้นเองจบเลยฮะพอเลย
หอม หอมเปลือก
ที่ไหม้
เลมอนก็อร่อย ตัวหอยก็สดมากว่าขึ้นจากน้ำเนี่ยไม่เกิน 20 เมตรตรงนี้คุณผู้ชมมาก็มาแล้ว
เดินไปก็จับขึ้นมา
รสชาติดีมากคุณผู้ชม นี่คือหอยนางรมที่มิยาจิมะเกาะมิยาจิมะของฮิโรชิมาทางตอนใต้ของญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับ มาเที่ยวอย่าลืมมาแวะทานดูครับเจ้าหอยย่างแบบนี้ และแล้วผมลืมบอกคุณนิรุตว่าผมลืมเอาสตังค์มา
ไม่เป็นไร
ฝากจ่ายด้วย
ไม่เป็นไร